ที่จะคุยกันนะคือคุย เรื่องชีวิตและครอบครัวความรักอะไรก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามีเรื่องสาระที่เป็นบางเรื่องที่เกี่ยวกับงานหรือเรื่องของความรู้อะไรที่มันจะไปทำให้ที่รู้อะไรมาแล้วมันไปเห็นไปรู้อะไรมาแล้วมันดีหรือตัวเองคิดว่าอะไรที่มันน่าจะเปลี่ยนหรือทำอะไรให้มันดีเนี่ยผมว่าตรงนั้นนะคือสิ่งที่ต้องช่วยกันนะเพราะไม่งั้นคำว่ายั่งยืนมันไม่เกิดถ้ามันไม่มี culture แบบนี้นะครับ ไม่ทราบมี เห็นไหมฮะพอเราเริ่มกระตุ้นต่อมอยากแล้วมีใครอยากจะ แลกเปลี่ยนอีกไหมครับ ฮะ
ภาษาอังกฤษให้หน่อยได้ไหมเราก็บอกอะไรบอกกระทันหันจังเลยนะคะ ทีนี้ก็พยายามอะค่ะไปศึกษาค้นเรื่องชีสเพราะเป็นคนสนใจอาหารว่าจะทำยังไง ทีนี้ พอไปดูในบูธเนี่ยก็มองเห็นว่าโครงการที่เขาให้เงินมาเนี่ยมันต่อยอดแค่จบที่ชุมชนใช่ไหมคะจริงอุ๊ดก็สนใจว่าทำไมเราจะไม่มีชีสทุ่งครุที่เป็นของมหาลัยเราเอง
อืม
โดยที่อุ๊ดสนใจทำอาหารอุ๊ดจะทำมาส่งก็ได้นะคะ
อืม
หรือว่าในหน่วยของการวิจัยเนี่ยคณะที่รับผิดชอบเนี่ยก็อาจจะลงลึกไปด้านการวิจัย
อืม
นี่ถ้าจะมองว่าจะทำยังไงที่จะเปิดรั้วและขายให้ได้เหมือน Coffee Cake ของราชภัฏอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มันก็ต้องมองว่าถ้าอุ๊ดจะลงไปในโครงการนั้นสมมติสนใจใช่ไหมคะ มันจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วมัน ก็มองไม่เห็นทั้งหมดนะคะ ก็ยังจะถามอาจารย์ว่า เอ๊ะถ้าเราสนใจทำจริงๆเนี่ย มันจะไปทางไหน จริงๆ ถ้าไม่ทำเกิดอุดลาออกไปในอนาคตใช่ไหมคะ <laughs> จะต้องออกไปจริงๆ ก็บอกจะไปทำทุชีสบางมดก็แล้วกัน คือยังไงก็รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรให้ชุมชนทำอะไรให้พระจอมเกล้าใช่ไหมคะ เพราะว่าในวันหนึ่งเนี่ย ก็คงต้องตอบแทนลักษณะนั้นในสิ่งที่เราชอบด้วยอะค่ะ ฝากไว้ตรงนี้ค่ะ
อืม
อะไรนะครับ
อยู่โทอยู่แถวอาจารย์นพดลนะ
อ๋ออาจารย์ติ้งบอกว่าน่าจะคุยกับยูโต้ใช่ไหมครับ
<laughs> เราซอสมันอยู่ตรง
แต่ผมกำลังมองว่าน่าจะคุยอีกหน่วยหนึ่งก็คืออาจจะเป็นสวทที่เป็นหน่วยมหาวิทยาลัยกับชุมชนพวกนี้ครับ
อืม อืม
คือพวกนี้เขาจะ merge พวกเทคโนโลยีเข้ามาได้ merge แหล่งทุนเข้ามาได้แล้วก็ merge เรื่อง marketing ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็น่าสนใจครับ
อืม
ครับแต่ว่าเมื่อกี้ที่อาจารย์ติ้งพูดประเด็นหนึ่งก็คือว่าจริงๆเนี่ยพวกเราแชร์กันอยู่แล้วตามโต๊ะอาหารนะครับคือครั้งหนึ่งที่เข้าไปที่คณะทรัพยากรชีวภาพ ที่บางขุนเทียนเนี่ยนะครับ อาจารย์ผู้บริหารท่านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยทำยังไงดีพวกพี่ก็แชร์กันอยู่บนโต๊ะอาหารอยู่แล้วนะครับผมก็เลยบอกว่าโอ้ดีเลยครับ ก็ถ้าแชร์กันอยู่แล้วเนี่ยก็ขอให้แชร์ต่อไปแต่ว่าช่วยอาจารย์ช่วยสร้างเวทีที่ทำให้แต่ละโต๊ะเนี่ย มาแชร์ร่วมกันได้ไหม นะครับผมก็ยกตัวอย่างว่าในประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีกิจกรรมที่ชื่อว่าเพชรชาคูชะ เพชรชาคูชะเนี่ยจะเป็นเวทีที่ให้เด็กๆนักศึกษาเนี่ยนะครับที่มีโปรเจกต์หรือมีไอเดียอะไรก็ได้นะครับ มาแสดงคนละประมาณสัก 10-15 นาที มาบอกคนอื่นๆว่าเขากำลังทำเขากำลังคิดอะไรอยู่ นะครับเป็นเวทีว่างๆก็มีโปรเจคเตอร์ตัวหนึ่งนะครับบอกอาจารย์ทำแบบนี้ได้ไหมอาจารย์บอกไอเดียดีเดี๋ยวจะลองไป search แล้วก็เอาแต่ละโต๊ะเนี่ยที่คุยกันอยู่แล้วเนี่ยวันนี้ตัวแทนโต๊ะที่1มาบอกหน่อยซิว่าคุยเรื่องอะไรกันอยู่ตัวแทนโต๊ะที่2คุยเรื่องอะไรกันอยู่บางทีมันอาจจะเกิดการทำงานข้ามโต๊ะอาหารระหว่างกลุ่มกันก็ได้
อืม
อันนี้ก็เป็นต้นนะครับแต่ต้องสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเหมือนกัน ครับ
อืม
ครับ ใช่ครับต้องสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาครับ
อืม
เหมือนจะมีการรวบรวมกระดาษอยู่ใช่ไหมครับ
<laughs>
ไม่ได้ส่งเปียแชร์อะไรกันใช่ไหมครับ
อ๋อที่พอดีพอดีอยากให้เขียนทั้งคำถามหรือคำตอบก็ได้เดี๋ยวถ้าไม่จบวันนี้เราจะได้ประมวลเอาไว้ผมคิดว่าไหนๆเจอกันแล้วนะผมมองว่า
ใช่ใช่ หนูเดินถามไม่ต้องซ่อนหรอกเอามาเดินถาม
น่าจะใช้โอกาสนี้ นะฮะ อือฮึ
ค่ะ มีใครมีคำถามหรือมีอะไร จะเสนอแนะอีกไหมน้องๆแสงเรืองเรืองทั้งหลายนั่นน่ะ แสงเรืองรองทั้งหลายโปรดส่งประกาย
งานเข้าเลยนะครับ <laughs> งานเข้าเลย <laughs> มีใครมีประเด็นอะไรไหมครับ
ในระหว่างนี้เขาพูดนิดนึงนะคะว่าวันนี้มันเหมือนกับการให้ข้อมูลนะคะ ให้พวกเราคิดให้พวกเรารู้ว่า
ดูได้ไหม
คณะเราเนี่ยกำลังตื่นตัวเรื่องของ KM กันนะคะทีนี้นอกเหนือจากมี
ภาษาอังกฤษ
KM ทีมแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมีการทำแผนนะคะมีการทำแผนว่า แต่ละหน่วยงานภายในคณะเราเนี่ย 5-6 หน่วยงานที่เรามีอยู่เนี่ย
อ๋อ อืม
เราจะมีกิจกรรม
อืมอืมเดี๋ยวบอกเลยใช่ไหมเดี๋ยวแค่บอกเดี๋ยวให้ผม
หรือมีโครงการอะไรที่จะต้องบรรจุเอาไว้ในแผนในงบประมาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็จะส่งตัวแทน
อืม
ได้ครับ
เข้ามานอกเหนือจากคนที่อยู่ใน
อ๋อไม่เป็นไรก็
KM ทีมแล้วนะคะ
คอนเซปต์ของ MIT ไง
แต่ละหน่วยงานก็ต้องส่งคนเข้ามา
Open
ขอดู
ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยจะมาทำสัมมนาเชิงปฏิบัติการในวันที่ 3-4 พฤษภาคม
ไม่อันนี้ใช่ไหม
นั้นแจ้งให้ทราบไว้นะคะ
กระดาษ อ๋อ
3-4 พฤษภาคมจะมีการทำเวิร์ก
มี อ๋ออันนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับพี่
อืม
ช็อปนะคะเพื่อเขียนแผนนะคะจะเป็นแผน 5 ปีถ้าเราทำได้นะเราอยากมองไปให้ไกลนิดนึงว่าจากนี้ไปถึงปี 58 นะคะว่าเราจะมีแผนการดำเนินงานยังไงในเรื่องการจัดการการเรียนรู้ แล้วแผนอะไรโครงการอะไรที่เราจะบรรจุไว้ในปีงบประมาณหน้าปี 54 นะคะ ก็เรียนให้ทราบไว้ ซึ่งในวันที่30เนี่ยเราเชิญอาจารย์ดร.จิรัชชานะคะเราไม่ได้จัดกันเองเรามีวิทยากรข้างนอกอาจารย์ดร.จิรัชชาจากม.รังสิตนะคะจะมาเป็นวิทยากรในการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการให้เราค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้จำกัดนะว่าเฉพาะตัวแทนนะคะใครที่สนใจก็เข้าได้ในวันที่3โดยเฉพาะวันที่3ในช่วงแรก3ชั่วโมงแรกเช้าเนี่ยอาจารย์จิรชาจะเน้นเรื่องเครื่องมือ ว่าเครื่องมือที่ใช้ในการทำ KM เนี่ยมีอะไรบ้างทำอย่างไรได้บ้างมีตัวอย่างอะไรมาให้ดูนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากหาความรู้เกี่ยวกับเรื่อง KM ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นทีมงานโดยตรงก็ตามนะคะก็ยินดีนะคะแล้วเชิญชวนให้เข้ามารับฟังด้วย
ครับถ้ายังไม่มีใครแสดงความเห็นเนี่ยอยากจะเรียนว่า พวกเราทุกคนเนี่ย นะฮะสามารถมีส่วนร่วมได้เพราะว่าจริงๆเท่าที่นั่งคุยในทีม KM เนี่ยเราก็จะมี มุมมองที่ต่างกันอยู่ว่าอย่างเช่นเนี่ย วันนี้เนี่ย เราควรจะเชิญคนนอกมาไหมที่ไม่ใช่ คู่นี้ที่พูดไปแล้วเนี่ยนะครับเอาแม่เหล็กดึงดูดนะฮะวิธีคิดวิธีทำเนี่ยมันทำได้หลายวิธีแต่ถ้า พวกเราคิดว่าอยากจะนะฮะให้มีนะฮะ เวทีที่ จะเชิญชวนให้คนนอกทั้งนอกคณะในมหาวิทยาลัยเองที่เขาทำมาแลกเปลี่ยนหรือคนข้างนอกนะฮะที่เราคิดว่านะฮะน่าจะฟังนะฮะน่าจะแลกเปลี่ยนกับเขาเนี่ยจริงๆแล้วก็บอกกับ ทางทีม KM หรือนะฮะเรียนท่านผู้บริหารก็ได้นะฮะมันคงต้องช่วยกันคิดนะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือตัวผมเองเนี่ยผมบอกว่าผมก็ยังไม่เข้าใจ nature ของพวกเรามากนักนะฮะแต่ว่าคิดเองแล้วก็นะฮะหลายหลายอย่างเองก็อาจจะต้องเป็นเรื่องสอบทานว่าถ้าเรายังคิดไม่ออกเนี่ยไอ้อย่างนี้ดีไหมนะที่อื่นเขาทำอย่างนี้ดีไหมเราคิดว่าเป็นอย่างไรนะฮะแต่ว่าถ้าเราคิดเองว่า นะฮะเอ้ยเอาวิธีนี้ดีกว่าอย่างที่คุณอุดดี้บอกเนี่ยนะฮะว่าไอ้อย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็พอเราคิดแล้วมันก็คล้ายๆกับนะฮะที่คนอื่นเขาทำนั่นแหละแต่ว่าเราอาจจะมี agenda ของเราที่ต่างกันออกไปนะฮะแต่ว่าจุดเริ่มเนี่ยถ้าจุดติดนะฮะมันก็ไปต่อได้อะทุกอย่างมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะว่าถ้าเราเริ่มแล้วเราเริ่มตั้งหลักเราสตาร์ทแล้วนะฮะ คิดว่าต่อไปเนี่ยก็คงจะ ค่อยๆประคับประคองกันแล้วก็คนละไม้คนละมือช่วยกันผลักช่วยกันดันนะฮะเพราะว่าแค่นี้ก็อุ่นหนาฝาคั่งฮะ เป็นที่น่าประทับใจแล้วนะฮะ
โอเคครับอาจารย์มีอันนี้ของอาจารย์
ครับผมฮะสุดท้ายอันนี้ผมมากับพระฮะเมื่อกี้มากันในหลวงตอนต้น นะฮะ อันนี้หลวงปู่เทศฮะ หลวงปู่เทศ นะเพราะฉะนั้นก็คงอย่าอยู่ไปหายใจเป็นวันๆนะฮะ อันนี้